ข้างหลังอ่างเปาใครนั่นน่ะ
<laughs> เข้ามาอีกรอบนึงนะครับเนาะ
มันก็เป็นตามที่ครูนกบอก
เข้ามา
ว่ามันไม่ทัน
เหลือหน้าเดียวเท่านั้นนะเหลือหน้าเดียวเท่านั้นเนาะ
จับไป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 จับจับจัง
<laughs> หน้าเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้เข้ามา9ชีวิตแล้ว
โอ้โหหนูไม่อยากเรียนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็จะจบแล้วนะครับเนาะ แต่
ครูแค่อันนี้อันเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ
ถ้าใครสอบตกนะครับสอบตกนี่ต้องปิดเทอมนี่ไม่มีปิดเทอมนะครับได้เรียนต่อนะใครสอบตกเนี่ยเนาะ
โอ้หนูแบบไม่อยากเรียนแล้วอ่ะ
<laughs>
ทั้งวันคืนนะ
สอบตกต้อง เรียนต่อนะครับ
ไม่ได้พัก ว่า
ได้พักเลยใช่ไหม
แบบ อยากพักเลยอะแต่ว่ามีเรียนต่อถึง4 โมง ครูนี่หนูไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> จะไปไหนล่ะ อ้าวเดี๋ยว
น่าจะลาออกอะ
กี่คนแล้วเนี่ย11คนเดี๋ยวรอเพื่อนอีกประมาณ1นาทีนะครับเนาะ
จะได้อยู่สบายใจ ถ้าได้ลาออกจะได้สบายใจ
รออีกประมาณ1 นาทีนะครับ
แบบทำอะไรก็ได้แล้ว
ครูคะ
ไม่อยากเรียนแล้ว
ครับ
ช่วยดินสอหนูด้วยดินสอหนู
ไม่อยากเรียนแล้ว
ลี
โอ้
เนี่
พับ
ย
แล้วพาตัวไป
ดินสอเป็นอะไรทัพทีมโอ้
ไม่
อ้าว
เนี่ย
อยากเรียนแล้ว
<laughs>
ไม่อยากเรียนแล้วไม่ได้พักไม่ได้
ไม่รู้แล้วมันก็ติดเลย ดิ มันมีพลังบางอย่างอะไรเลย
โอ้พลังมีพลังด้วยดินสอเนาะอ้าวโอเคเข้ามา12คนแล้วนะครับเอาต่อเนาะ สไลด์สุดท้ายแล้วนะครับหน้าสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับออกสอบนะครับนะตัวอย่างนะวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะครับ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกเนาะ อ้าวก็จะเริ่มจากเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเอาปากกา ขึ้นมาก่อนเนาะโอเค เริ่มจากเมล็ดก่อนเลยนะครับเมล็ดเนาะเมื่อเมล็ดเนี่ยได้รับการปลูกลงดินนะครับหรือว่าร่วงหล่นลงดินแล้วเนี่ย มันก็จะเจริญเติบโตใช่ไหมงอกรากงอกต้นขึ้นมานะผ่านระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมได้รับน้ำได้รับ แร่ธาตุอะไรต่างๆเนาะผ่านระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรครับต้นอ่อนนะ
อ่อน
จะกลายเป็นต้นอ่อนนะครับเนาะอ้าว
ต้นอ่อน
พอต้นอ่อนนะครับ
ว่าอะไร
ได้รับ การเจริญเติบโตมาระยะหนึ่งนะครับนะก็จะกลายเป็นต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่
ที่เจริญเติบโตเต็มที่
นะ จนมีอะไรครับเนี่ย
จนมีดอก
จนมีดอกนะครับเนาะ
ดอก
ไอ้ดอกนี้เนี่ยเนาะก็ จะมีพวกอะไรครับเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้อยู่ในดอกใช่ไหม เมื่อได้รับ การปฏิสนธินะครับหรือว่า ผสมพันธุ์กันนะครับเนาะระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเนี่ยด้วยอาจจะลมเนาะด้วยอาจจะแมลงต่างๆเนี่ยนะดอกเนี่ยก็จะพัฒนานะครับกลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นผลนะครับผลนะ
ผล
ในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดนะครับนะจะมีเมล็ดเนาะแล้วเมล็ดเนี่ยก็สามารถ นำมาปลูกนะครับเนาะหรือร่วงหล่นลงพื้นดินเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาใช่ไหมกลายเป็นต้นอ่อนกลายเป็นต้นที่เจริญเติบโตจนมีดอกนะครับ แล้วก็ออกผลนะวนเวียนกันอยู่แบบนี้นะครับเนาะ ซึ่งข้อดีเนี่ยเนาะมันก็สามารถ รักษาพันธุ์นะครับ ของต้นไม้ไว้ได้นะครับเนาะ โอเค ชื่อแป๊บนึงนะครับ วันนี้ก็ จบใช่ไหมวันนี้ก็จบแล้วนะครับจบเนื้อหาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ เย้จบแล้วยู
แป๊บหนึ่งนะครับเด็กๆแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งออกนะครับเนาะภาษาไทยนะที่สอนไปเมื่อเช้านะครับเนาะหรือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของหลักภาษาใช่ไหม
ไหม
เป็นเรื่องของหลักภาษานะครับแต่มันจะออกสอบเรื่องของเนื้อเรื่องด้วยนะครับนะใน
อะไรอีก
ภาษาพาทีเนาะออก5บทครับเนาะบทละประมาณ2ข้อนะครับบทละประมาณ2ข้อเนาะเพราะฉะนั้น เด็กๆต้องไปอ่านเนื้อหามากันเองนะครับต้องไปอ่านเนื้อเรื่องมาเองนะครับ
กูดูอ้าวทำไมเราอยู่ในห้องนี้แล้ววะ เราอยู่ในห้องวัชพืช่
นะอ้าวเข้าใจไหมเอ ย เด็กๆต้องอ่านเนื้อหามาเองนะครับเนาะ
อยู่ในห้องวัชพืชไม่ใช่เหรอทำไมเรามาอยู่ห้องนี้
โอเค วันนี้ หมดแล้วจบเนื้อหาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยขอเห็นหน้าหน่อยครับ เวลาเหลือเนาะ1 2 3โอเคพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เพื่อน
สวัสดีครับ
เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ตอนนี้
มั่วมั่วมั่ว
แล้วเหรอจ๊ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
บายเจอกันวันพรุ่งนี้เช้า
บ๊ายบาย
นะ นี่